ริซซี่คุณสัมฤทธิ์ออกแพ็กเกจใหม่มี 2 แบบนะครับ อย่างแรกเลยคือตัวบรรเทาริดสีดวงคุณสัมฤทธิ์เป็นสูตรที่คนเรียกหาสูตรเดิมนะครับ ตัวนี้ตัวแพ็กเกจเนี่ยจะเป็นตัวสีเขียวแบบนี้เลยนะครับ มีหน้าฉลากคุณพ่อสัมฤทธิ์อยู่ตรงนี้ครับ ส่วนผสมหลักๆ จะเป็นเพชรสังฆาตและอัคคีทวารนะครับ มีความโดดเด่นในเรื่องการลดปัญหาการแสบการแปรบตอนนั่งขับถ่ายสำหรับใครที่มีปัญหาอึออกมาแล้วเป็นเลือดซึมนะครับ หรืออึออกยากต้องเบ่งนานแนะนำตัวนี้มากๆเลยนะครับ สูตรนี้ครับ ในสูตรที่2นะครับเป็นตัวเสริมอาหารริซซี่ครับสำหรับบางคนที่ต้องการดูแลเรื่องของการขับถ่ายเริ่มขับถ่ายยากเริ่มเป็นก้อนเล็กๆขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้มีส่วนผสมของสมุนไพรตรีผลาครับคือสมอพิเภกนะครับสมอไทยและมะขามป้อม ดูแลในเรื่องของการบำรุงธาตุให้อุจจาระมีการนุ่มขึ้น ขับถ่ายง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีส่วนผสมของโรสแมรี่นะครับใบบัวบก ลดปัญหาเรื่องการอักเสบของติ่งของก้อนนะครับทำให้ตอนขับถ่ายเนี่ยง่ายและก็คล่องขึ้นไม่ต้องเบ่งนานครับ ใครที่กำลังเป็นปัญหาริดสีดวงอยู่นะครับอย่าปล่อยไว้นานนะครับ ให้มองหาที่ร้านขายยาเลยมี 2 แพ็กเกจแบบนี้นะฮะถ้าทานตั้งแต่ระยะเบื้องต้นระยะแรกเนี่ยปัญหาริซซี่เนี่ยคือจะหายได้ดีแล้วก็เร็วขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นด้วยหากใครสนใจสามารถทักแชทสอบถามได้เลยครับ